ดินแข็งมากเลยนะคะ วันนี้มาดูดินแข็งเหมือนเดิมค่ะ รถเล็กเราก็บืนตายเหมือนเดิมค่ะ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เอาคูหนองออกค่ะวันนี้ เอาคูหนองเอาออกให้เสมอกันนะคะ นี้ทำมาแล้วค่ะ ตรงนั้นเป็นดินทรายเราทำคูหนองออกนะคะ วันนั้นก็เป็นเยอะๆอย่างค่ะ อันนี้มาเอา คูหนองให้เสมอกันให้ข้าเจ้านะคะ วันนี้ โอ้สูงแต่เนาะ รถเล็กบืนตายเหมือนเดิมค่ะวันนี้ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่รถนะคะ อยู่ที่คน <laughs> มือใหม่หัดขับค่ะ ยังขับไม่คล่องเลยค่ะ ถอยเก๊ๆกังๆอยู่ทุกวันเลยค่ะ ล่าสุดคลัตช์พังค่ะ เพิ่งซ่อมเสร็จวันนี้ค่ะ เลยเอามาวิ่งดู ซ่อมแล้วก็สุดยอดนะคะ เหมือนแบบไม่ได้เหยียบคลัตช์เลย <laughs> ลุยลงไปเลย ก็สบายดีค่ะ คลัตช์ไม่แข็ง คือแบบมีความรู้สึกว่าไม่มีแบบไม่ได้เหยียบคลัตช์เลยอะ ขาแบบเหยียบเข้าไปฟุ๊บ ลุยเข้าไปเลยค่ะ ดินแข็งมากเลยนะคะ ดินคูน้อง เอาไปถมทางเข้านะคะ เดี๋ยวขอตัวไปขับรถกันนะคะ สวัสดีค่ะ